เป็นผู้รับเหมานะครับมีเอกสารหักณที่จ่าย สามเปอร์เซ็นต์ นะครับแบบนี้ต้องยื่นภาษียังไง อย่างแรกนะครับก่อนที่เราจะยื่นภาษีนะครับเราต้องมาดูก่อนนะครับว่างานรับเหมาที่เราทำนะครับเป็นรับเหมาแบบไหน ถ้าเรารับเหมาแค่ค่าแรงอย่างเดียวนะครับเราทำคนเดียวนะครับไม่มีลูกน้องนะครับแล้วก็ไม่ต้องมีการลงทุนซื้อของ ถ้าเป็นแบบนี้นะครับจะจัดว่าเป็นรายได้นะครับประเภท สี่สิบวงเล็บสองนะครับต้องยื่นภาษีปีละ หนึ่ง ครั้ง แต่ถ้าเรานะครับรับเหมาทั้งค่าแรงนะครับแล้วก็ต้องมีการลงทุนซื้อของด้วยนะครับถ้าเป็นแบบนี้นะครับจะจัดว่าเป็นรายได้ประเภท สี่สิบวงเล็บเจ็ดต้องยื่นภาษีปีละ สอง ครั้ง แต่ถ้าเรานะครับรับเหมาแค่ค่าแรงอย่างเดียวนะครับแต่ว่าเราอ่ะมีลูกน้องด้วย ถ้าเป็นแบบนี้นะครับเราอาจจะเลือกรายได้นะครับเป็นรายได้ประเภท สี่สิบ วงเล็บแปดที่เป็นรายได้ประเภทอื่นๆ จะสามารถหักต้นทุนตามความเป็นจริงได้เท่านั้นนะครับไม่สามารถหักต้นทุนแบบเหมาได้ และเรานะครับก็ต้องยื่นภาษีปีละ สอง ครั้ง ดังนั้นนะครับถ้าเราทำอาชีพรับเหมานะครับเราต้องรู้ก่อนนะครับว่าเราอ่ะรับเหมาแบบไหน และลักษณะการทำงานของเราเป็นแบบไหนนะครับก่อนที่เราจะยื่นภาษี เพราะรับเหมาแต่ละแบบนะครับก็จะยื่นภาษีไม่เหมือนกันนะครับแล้วก็จะมีวิธีการหักต้นทุนที่ต่างกัน ถ้าเรายื่นภาษีผิดนะครับอาจจะทำให้เรามีปัญหาตามมาได้นะ ส่วนใครที่อยากรู้เกี่ยวกับอาชีพไหนครับก็สามารถคอมเมนต์เอาไว้ก่อนได้เลยนะ ส่วนใครสนใจปรึกษาปัญหาภาษีส่วนตัวนะครับสามารถทัก inbox นะครับหรือว่าดูที่หน้าโปรไฟล์ได้เลยนะ